สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์แต่งตัวแบบนี้ จะไปไหนเอ่ย ก็รอติดตามคลิปของน้องทิพย์เลยนะคะ วันนี้น้องทิพย์แต่งตัวชุดพื้นบ้านนะคะ พื้นเมืองเนาะ เป็นชุดไตนะคะ แล้วก็เสื้อธรรมดานะคะ เพราะว่าเราจะไปช่วยงานเขานะคะ ก็รอติดตามชมว่างานอะไรนะคะ คืออย่างนี้นะคะ วันนี้น้องทิพย์ที่จะมาพูดนะคะ คือที่น้องทิพย์ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ ที่น้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิปบ้าง ไม่ลงคลิปบ้างนะคะ ก็คือจะมาบอกข่าวด่วนพี่ๆทุกคนทั้งทุกคนเลยนะคะ คือเน็ตที่พม่าเราถูกตัดอีกแล้วนะคะ ตัดมาเป็นเวลาสัก 3 วันแล้วนะคะ 3 วันแล้ว ก็ยังไม่เปิดนะคะ คือน้องทิพย์เพิ่งได้ยิน เพราะว่าน้องทิพย์อยู่ที่ในหมู่บ้าน แล้วก็มีในหมู่บ้านมีงานด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้รับข่าวอะไร เพิ่งรู้ตอนค่ำๆเมื่อวานนะคะ ว่าน้องทิพย์ก็หาวิธีทางทุกเส้นทางเลยว่าเราจะหาวิธีทางลงคลิปได้ยังไง เพราะว่าเน็ตก็ไม่อาจจะรู้ว่าเขาจะปิดถึงเมื่อไหร่ ปิดกี่วันเนาะ เราก็ไม่แน่ใจ อันนี้เราไม่แน่ใจ ไม่ได้รับข่าวสารอะไรเลยนะคะ ก็อย่างที่น้องทิพย์บอกพี่ๆทุกคนทุกครั้งเลยนะคะ จริงๆนะคะ คือน้องทิพย์ไม่ได้อวย ไม่ได้อวยประเทศไทย ไม่ได้อวยแฟนคลับไทยนะคะ คือชีวิตประจำวันเราเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือเรารับข่าวสารจากประเทศไทยนะคะ ทางพม่าเราก็ตามนะคะ เราก็รับข่าวสารจากประเทศไทยมา ได้ความรู้มาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เราดูข่าวประเทศไทย ดูช่อง ดูข่าวประเทศไทยทั้งนั้นเลย ไม่ได้อวยจริงๆ อันนี้เป็นความจริงนะคะ คือข่าวสารพม่าเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยนะคะ ว่าไม่รู้เลยว่าเขาจะปิดเน็ตนะ ถ้ารู้แบบนี้เราก็จะเตรียมการไว้ว่าเราจะถ่ายคลิป แล้วก็ตัดคลิป แล้วก็ลงคลิป แล้วก็แจ้งพี่ๆทุกคนว่าเน็ตจะถูกตัดแบบนู้นแบบนี้เนาะ แต่อันนี้คือไม่ทราบเลยจริงๆนะคะ ข่าวสารพม่าเราไม่ค่อยได้รับรู้นะคะ ไม่ได้รับเลย เราก็เลยไม่รู้นะคะ ตอนนี้คือเขาปิดเน็ตกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันมีแต่ว่านะคะ คือ Wi-Fi อ่ะเขาไม่ปิดนะคะ อันนี้น้องทิพย์ดีใจมาก แต่ดีใจยังไงก็คือ ดีใจว่า Wi-Fi ไม่ปิด แต่ว่าน้องทิพย์ยังหาวิธีไม่รู้ว่าจะไปขอ Wi-Fi ที่ไหน เพราะว่าWi-Fi ทำไมไม่ติดที่บ้านน้องทิพย์ล่ะ คือ Wi-Fi มันเป็น Wi-Fi สายนะคะ สายมันยังไม่มาถึงที่ในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยยังติด Wi-Fi สายไม่ได้ ก็อยู่ที่ในเวียงเนาะ ก็อาจจะไปขอใช้ คนที่รู้จักหรือคนที่มี Wi-Fi นะ ก็ขอไปซื้อลงคลิปหน่อย หรือแบบคนรู้จักไปขอลงคลิปหน่อยแบบเนี้ย อาจจะลงคลิปได้นะคะ ก็น้องทิพย์ก็ อาจลงคลิปได้แต่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ อันนี้น้องทิพย์ก็ คือแบบเป็นห่วงมากเลยในการคอมเมนต์นะคะ คือน้องทิพย์อะเป็นคนตอบคอมเมนต์เอง เป็นคน อ่านคอมเมนต์เองทุกวันนะคะ วันไหนที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์คือแบบมันรู้สึกแบบ คิดถึงอะคิดถึงพี่ๆทุกคนที่คอมเมนต์มาแบบเนี้ย มัน เหมือนแบบ การที่อ่านคอมเมนต์เหมือน ที่เขาบอกว่ายังไงอะที่เขาบอกว่าการที่ได้คุยกับแฟนทุกวันแบบเนี้ยมันเหมือนประมาณนั้นเลย แต่ว่าน้องทิพย์อะไม่มีแฟนเนาะก็เหมือนน้องทิพย์ได้อ่านคอมเมนต์ทุกวันได้บางทีก็ได้ความรู้จากแฟนคลับบางทีก็ได้ความห่วงใยจากแฟนคลับบางทีก็ได้ความติชมกับจากแฟนคลับมันมีหลายรสชาติอยู่ในคอมเมนต์นั้นน่ะน้องทิพย์ก็เลย ชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ นี่ก็เป็นห่วงมากเลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์มา3วันแล้วนะคะ คือปิดเน็ตไป แต่ว่า Wi-Fi นี่น้องทิพย์ก็ยังไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนะคะ เพราะว่ามันมีงานเนาะตอนนี้น้องทิพย์จัด เต็มชุดแบบนี้อยู่นะคะมีงานก็เลยช่วยงานที่นี่ก่อนยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในเวียงก็จะหาโอกาสไปลงคลิปให้ได้นะคะ พี่ๆทุกคนก็ น้องทิพย์กลัวพี่ๆทุกคนลืมน้องทิพย์น้องทิพย์กลัวพี่ๆทุกคนแบบทิ้งน้องทิพย์ไปจริงๆเลยนะคะ คือ พี่ๆทุกคนเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องทิพย์แล้วนะคะ การที่น้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิป1วันน้องทิพย์ก็ เครียดเหมือนกันนะกระวนกระวายเหมือนกันนะคะ เครียดคิดมากเหมือนกันนอนไม่หลับเลยนะคะ จริงๆน้องทิพย์พูดจริงๆนะคะ ก็อ้อนวอนพี่ๆทุกคนนะคะ น้องทิพย์มาแจ้งข่าวไว้ก่อน อันนี้คือเป็นความจริงนะคะ ก็พี่ๆทุกคนนะคะ ก็อย่าเพิ่งแบบน้อยใจน้องทิพย์ที่น้องทิพย์ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ยังไม่ได้ให้หัวใจในคอมเมนต์นะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ก็แบบ สงสารน้องทิพย์แล้วก็เข้าใจน้องทิพย์บ้างเลยนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองน้องทิพย์ก็ ไม่ปกติเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็อาจจะปิดคลิปบ้าง อาจจะเปิด อาจจะเปิดเน็ตบ้าง ปิดเน็ตบ้างนะคะ ก็ พี่ๆทุกคนก็เข้าใจบ้างนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ก็ จะหาทุกวิถีทางนะคะ จะพยายามหาทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะได้ตอบคอมเมนต์ เพื่อที่จะได้ลงคลิปให้พี่ๆทุกคนได้รับชมทุกวันนะคะ แค่พี่ๆทุกคนดูคลิปน้องทิพย์มีความสุข น้องทิพย์ก็มีความสุขนะคะ ได้รับความสุขจากพี่ๆทุกคนมา เต็มล้นเปี่ยมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆทุกคนแบบมีความสุขในการที่พี่ๆทุกคนดูคลิปของน้องทิพย์นะคะ ทิพย์ดีใจมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องทิพย์ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ สิ่งที่น้องทิพย์ทำน้องทิพย์รักแล้วก็ ชอบนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพของน้องทิพย์นะคะ รักในการถ่ายคลิป รักในการพูดนะ <laughs> รักในการที่มีคนรู้จักเยอะๆแบบนี้นะคะ น้องทิพย์ ชอบมากเลยนะคะ ก็จะพยายามทำสิ่งที่น้องทิพย์รัก ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ บางทีมันก็มีความติชมเข้ามานะคะ บางทีก็น้อยใจอยู่นะคะ แต่น้อยใจก็ไม่เท่ากับที่มีความรักความล้นเปี่ยมอยู่ในคอมเมนต์ที่แบบ คนรักเยอะมากเลยนะคะ รักเยอะกว่าคนที่แบบ เกลียดนะคะ น้องทิพย์คิดแบบนี้ตลอดมาเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เลยสู้นะคะ น้องทิพย์ทำคนเดียวสู้ไปคนเดียวนะคะ ก็มีพี่ๆทุกคนที่หนุนหลังนี่แหละ ก็เลยมีกำลัง มีแรงใจที่สู้นะคะ ทุกครั้งน้องทิพย์แคร์แฟนคลับทุกครั้งเลยนะคะ ความคิดทุกครั้งนะคะ น้องทิพย์แคร์มากเลยนะคะ คือแคร์ยังไงก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ทุกคนดูคลิปไม่สนุกมา หรือมีความติชมมานิดนึง น้องทิพย์ก็จะเอามาคิดว่าต้องปรับปรุงตรงไหน ต้องพูดยังไง ต้องปรับปรุงยังไงดี คลิปเราเป็นยังไง สิ่งที่น้องทิพย์ทำทุกคลิปนะคะ น้องทิพย์ ทำด้วยใจจริงๆนะคะ แบบ เราทำด้วยใจอ่ะพี่ๆทุกคน ทุกคลิปอ่ะเราเอาใจใส่ในคลิปนั้นทุกคลิปอ่ะ การตัดต่อ การพูด การจารายละเอียดทุกอย่างน้องทิพย์ เป็นคนแบบ เอาออกมาจากใจทุกครั้งเลยนะคะ สิ่งที่น้องทิพย์ลงไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ น้องทิพย์ก็ขอแค่พี่ๆทุกคนดูแล้วมีความสุข น้องทิพย์แบบนี้น้องทิพย์ก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่น้องทิพย์ได้รับกลับมาก็คือ มีความห่วงใย มีแรงกำลังใจ แล้วก็น้องทิพย์ได้กลับมา ที่แบบ สิ่งที่ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอ่ะ ได้รับจากพี่ๆทุกคนอ่ะ มันเป็นเงินนะคะ ที่น้องทิพย์ทำคลิปนี้มันเป็นเงินที่เลี้ยงครอบครัวน้องทิพย์ได้นะคะ อันนี้น้องทิพย์ได้จากพี่ๆทุกคนมา ล้นเปี่ยมเลยนะคะ ได้แบบ อยู่ในห้วงหัวใจเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ความ บุญคุณอะบุญคุณพี่ๆทุกคนให้น้องทิพย์มาตั้ง2 ปีนะคะ นี่น้องทิพย์ไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมแฟนคลับ ไม่เคยลืมกำพืชของตัวเอง ไม่เคยลืมว่าน้องทิพย์มาจากใคร น้องทิพย์มาจากไหนนะคะ ที่น้องทิพย์ พูดถึงพี่อันแน่บ่อยๆ ก็คือพี่อันแน่เป็นคนมีพระคุณของน้องทิพย์นะคะ ที่มาถ่ายน้องทิพย์แล้วก็ได้ให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักน้องทิพย์มากขึ้นนะคะ ก็ เป็นพี่อันแน่นี่แหละ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าจะอย่าไปพูดบุคคลที่2บุคคลที่3นะคะ คือ น้องทิพย์ไม่ได้พูดกับจากใครแต่พูดกับ พี่อันแน่นะคะ คือถ้าพี่อันแน่รักใครน้องทิพย์ก็รักนะคะ รักแบบเหมือนแบบ อินกับในสถานการณ์ของเขานะคะ คือน้องทิพย์อะ รู้กำพืชน้องทิพย์มาตลอดนะคะ ถ้าไม่มีพี่อันแน่ก็คือไม่มีน้องทิพย์มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีงาน YouTube ให้น้องทิพย์ทำถึงปัจจุบันนี้นะคะ น้องทิพย์รู้นะคะ การที่คนคนหนึ่งที่จะ ทำ YouTube ได้นะคะ การที่คนคนหนึ่งทำ YouTube ได้รู้จักคนรู้จักเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่มีคน มาเปิดให้นะคะ มาเผยแผ่ให้นะคะ ก็ ไม่ คนคนหนึ่งทำไม่ได้หรอกนะคะ อย่างน้องทิพย์อะ มีรากเหง้าคือมีแฟนคลับทางประเทศไทยมาจากพี่แอนแน่นะคะ แล้วก็รู้จักน้องทิพย์มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังรักน้องทิพย์อยู่ถึงปัจจุบันนี้หลายๆท่านนะคะ น้องทิพย์ก็พอรู้อยู่โปรไฟล์หน้าเฟซแล้วก็โปรไฟล์ในYouTube น้องทิพย์ก็ใส่ใจรายละเอียดมาทุกครั้งเลยนะคะ ถึงแม้น้องทิพย์ยังไม่ได้เห็นหน้าก็เหมือนได้อยู่เหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่พี่ๆทุกคนบอกว่าน้องทิพย์เหมือนคนในครอบครัว ของพี่ๆเลย แบบวันไหนที่ไม่ได้ดูคลิปอ่ะ ก็ มันรู้สึกขาดหายอะไรไปแบบเนี้ย น้องทิพย์รู้สึกแบบซึ้งใจมากคำนี้นะคะ น้องทิพย์ก็อยากให้เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือน้องทิพย์อยากให้น้องทิพย์อะอยู่ในครอบครัวของพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวของพี่ๆทุกคนเลยนะคะ น้องทิพย์ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ก็ มาจากพี่อันแน่ คนรู้จักก็มาจากไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง ไม่ลืมพระคุณของพี่ๆทุกคนที่มอบให้น้องทิพย์ ได้มีถึงปัจจุบันนี้นะคะ พี่ๆทุกคน พี่ๆทุกคน คือเป็นคนมีพระคุณของน้องทิพย์นะคะ พี่ๆทุกคนดูคลิปของน้องทิพย์ น้องทิพย์ก็ได้เงินได้ตังค์ มาเลี้ยงครอบครัวของน้องทิพย์เล็กๆแบบนี้แหละ ก็มีความสุขมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ให้อาชีพของน้องทิพย์มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็วันนี้น้องทิพย์ก็มาแจ้งข่าวให้พี่ๆทุกคนได้รับทราบก่อนนะคะ ว่าน้องทิพย์แคร์คอมเมนต์ แล้วก็ แบบ น้องทิพย์ก็ให้ความสำคัญ คอมเมนต์มากเลยนะคะพี่ๆทุกคนวันไหนที่น้องทิพย์ไม่ได้ตอบคอมเมนต์น้องทิพย์คิดมากเลยว่า เมื่อไหร่น้องทิพย์จะได้ตอบคอมเมนต์วันไหนที่ปวดหัวมากๆไม่ไหวจริงๆอันนั้นน้องทิพย์ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไปนะคะบางทีเราทำงานนะทำงานใช้ความคิดแล้วก็ตากแดดตากลมน้องทิพย์แบบเป็นคนปวดหัวง่ายนะคะก็เลยแบบปวดหัว หนักๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์บ้างก็มีบางวันก็จะก็บางวันก็มาแทนก็ตอบคอมเมนต์ทุกวันเลยนะคะน้องทิพย์เป็นคนตอบเองเลยจริงๆนะคะไม่มีใครเป็นแอดมินให้เลยนะคะน้องทิพย์ทำเองทุกอย่างเลยตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมานะคะก็เรียนรู้ไปทำไปพี่ๆทุกคนก็สอนมาเรื่อยๆแบบนี้น้องทิพย์ก็ดีใจมากเลยนะคะก็วันนี้น้องทิพย์จะไปช่วยเขาก่อนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะก็ คือช่วยงานอะไรก็รอติดตามชมน้องทิพย์ต่อๆไปด้วยนะคะ ก็จะพยายามถ่ายทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ฟังคำติชมให้มากที่สุดนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะการที่กดไลค์การที่กดแชร์ให้ คนทำคลิปมันเป็นกำลังใจให้มากที่สุดเลยนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วนะคะ โอเคค่ะก็ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเข้าใจน้องทิพย์ด้วยนะคะน้องทิพย์รักพี่แฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องทิพย์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะบ๊ายบาย